ขอเจริญสุขสวัสดี ท่านผู้รับฟังรับชมรายการธรรมะสบายดี วัดมณีวนารามทุกท่าน วันนี้ก็มีโอกาสมาพบกับ ท่านเช่นเคยด้วยบรรยากาศของชีวิตสบายๆช่วงนี้ก็มี ฝนตกลงมาบ้าง เล็กๆน้อยๆพอให้ได้เห็นความชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำ เรียกว่าเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างจะดี อากาศ ก็ดูเหมือนจะเข้าสู่ ฤดูฝนแต่ก็ไม่ใช่ฤดูฝนที่ เต็มที่นักแต่ก็ใกล้ๆเหมือนกัน เพราะอีกไม่กี่วัน อีกไม่กี่อาทิตย์ ก็จะเข้าพรรษา เป็น เดือนของฤดูฝน แต่อย่างไรก็ตามชีวิตเราเนี่ย ก็ยัง จะต้อง เดินทางต่อไปอย่างที่บอกนั่นละ ชีวิตจะดำเนินการต่อไปได้ สิ่งสำคัญก็คือว่า ให้มีสติ ดำริในเรื่องที่เป็นบุญ อย่าไปจุนจ้านกับเรื่องของคนอื่นเขา มองตัวเรา นะ ให้มันดีมันงามไว้ นั่นละเป็นเรื่องที่มันมีคุณค่าที่สุด มีสติ ความมีสติมีความระลึกได้อยู่โดยสม่ำเสมอ ไม่หลงไม่ลืมไม่ประมาทไม่พลั้งพลาด นั่นแหละคือคุณงามความดีของชีวิต เรียกว่า ชีวิตก็มีสติ จะดำริอะไรก็ ดำริในเรื่องที่มันชอบ นะอย่าไปดำริในเรื่องที่ไม่ชอบในเรื่องที่ไม่ดีไม่งาม นะให้ตัดความไม่ดีไม่งามออกไป สมองสติปัญญาอย่างที่บอกละให้ดำริในเรื่องที่มันชอบ ประกอบในเรื่องของการบุญนะ บุญเนี่ยต้องทำอยู่โดยสม่ำเสมอ ทานศีลภาวนาชีวิตของพวกเราเนี่ย มันทิ้งไม่ได้หรอกเพราะว่า เราได้รับการปลูกฝังมาทั้งในเรื่องของทาน ทั้งในเรื่องของศีลศีลก็คือความเป็นปกตินะครับเรื่องภาวนาการไหว้พระ ก่อนหลับก่อนนอนไหว้พระสวดมนต์อย่างเนี้ย พระท่านก็ถือโอกาสทำวัดเช้าทำวัดเย็น เนี่ยแม้แต่ ก่อนหลับก่อนนอนท่านก็มีการไหว้พระการสวดมนต์ไม่ได้แตกต่างกัน นั่นแหละคือการประกอบการบุญ อย่าไปจุ้นจ้านในเรื่องของคนอื่นเขา เนี่ยบางทีเราก็มักแส่ไปหาเรื่องอย่าไปแส่หาเรื่องเรื่องนั้นเรื่องนี้ บางทีเรื่อง ไม่เป็นเรื่องมันเป็นเรื่องของคนอื่นเขาเราก็ไปจุ้นจ้านอย่างเนี้ย มันก็ไม่ดีแล้ว อย่าไปจุ้นจ้านกับเรื่องของคนอื่นเขาจนเกินไป ให้มองตัวเราให้มันดีเนี่ยละมองตัวเราให้มันดี อย่างที่ท่านบอกว่าโทษคนอื่นมองเห็นเช่นภูเขาโทษของเรามองเห็นเท่าเส้นขน ลมคนอื่นเหม็นเบื่อจนเหลือทนลมของตนถึงจะเหม็นไม่เป็นไรที่ท่านพูดเป็นเชิงประชดประชันก็น่าคิดของท่านนั่นแหละคืออย่าไปจุ้นจ้านในเรื่องของคนอื่นเขาจนเกินไปมองตัวเราให้ดี ให้มีความรอบคอบประกอบไปด้วยสติด้วยปัญญาอย่างเนี้ยเราก็สามารถที่จะอยู่ในโลกนี้ได้อย่างมีความสุขเพราะฉะนั้นก็ฝากท่านไว้ว่าในการดำเนินชีวิตนี่แหละให้มีสติ ดำริแต่เรื่องชอบประกอบการบุญอย่าไปจุ้นจ้านในเรื่องของคนอื่นเขาแล้วก็มองตัวเรานั่นแหละให้ดีเรานั่นแหละ คือสิ่งที่ จะต้องดูแลให้ดีที่สุดไม่มีใครนะที่จะมาดูแลตัวของเรา ตัวของเราเนี่ยละจะดูแลตัวของเราเอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ไม่ผิดหรอกตนแลเป็นที่พึ่งของตนเนี่ยคือเรื่องที่ มีคุณค่าที่สุดนะสำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดีขอความเจริญในธรรมจงเกิดมีแก่สาธุชนทุกท่านตลอดกาลเป็นนิจเทินขอเจริญพร